ประเดิมนัดแรกด้วยสามแต้มนะครับ มาฟังความคิดเห็นและความรู้สึกต่างๆของโค้ชเอกนะครับ สุรชัย ละมูลเกตุนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมแรกครับค่อนข้างยากนะครับ แต่โชคดีเราช่วงแรกเราได้ประตูนำก่อนนะครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็เด็กๆทำได้ดีนะครับ ส่วนหนึ่งต้องชื่นชมทางศรีราชาครับเขาเตรียมทีมมาเขาก็คาดหวังนะครับ
อืม
ก็ต้องชื่นชมน้องๆครับที่พยายามทำงานหนักนะครับ เพื่อแฟนบอลนะครับ แล้วก็เพื่อเป้าหมายของนครนายกที่เรารอมาหลายปีแล้วเราก็อยากคาดหวังว่าเราอยากในจุดที่เราเคยอยู่ครับ
อืมก่อนหน้านี้ที่จะมาคุมนครนายกเนี่ยไปไปทำอ่าหน้าที่ที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็ผมเคยอยู่ที่นี่แต่ตอนนั้นเป็นโควิดก็ไม่มีการแข่งขันแล้วก็
อ๋อ
มีไปทำสโมสรทำเด็ก แล้วก็ไปอยู่ปราจีนนะครับ แล้วก็ว่างงานก็มีการติดต่อมาจากสโมสรนครนายก ผมก็ผมอยากผมอยากทำผลงานอยู่แล้ว แล้วผมมองว่าการมานครนายกมันเป็นไปได้อะมันมีโอกาสประสบความสำเร็จผมก็เลยเลือกมาครับ
อืมคือนักบอลของปีนี้นี่เป็นส่วนผสมระหว่างท้องถิ่นกับผู้เตผู้เล่นมีประสบการณ์ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็มีผู้เล่นตัวที่มีประสบการณ์ สามสี่ คนครับ ที่เหลือจะเป็นเด็กเยอะครับ
อืม อืม
ก็เรามองว่าส่วนผสมระหว่างประสบการณ์กับกับวัยรุ่น passion ของเด็กเนี่ยมันน่าจะลงตัวนะครับ
อืมครับก็ปีนี้ก็ขอประสบตามเป้าหมายขึ้นชั้นให้สำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชเอกมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ